ไปขโมยลูกบอลฝั่งตรงข้ามมาของใหม่ห่วงมาก พี่ขอป๋าขอได้ไหม ขอได้ไหมขอเลยเนี่ยขอหน่อยได้ไหมขอได้ไหมขอนะขอได้ไหมขอได้ป่ะขอได้ป่ะ ขอไม่ให้ลงอยากได้ไหม อยากได้หล่นแล้วนะไปเอานะ เอาขึ้นมาเร็วเอาขึ้นมา ของใหม่ครับขโมยบ้านตรงข้ามมา ชอบมากห่วงมากอยากได้มาก เอาไหมเอาไหม อ่ะเอาไป ป๋าขอได้ไหมขอได้ไหมขอได้ไหมขอเอ้ยขอได้ขอ หน่อยนะขอหน่อยเถอะเอ้ยขอ ไม่ได้เดี๋ยว นี่คืออะไร <laughs> มานั่งคุยกันนั่งคุยกันนั่งคุยกัน คาบดีๆดิคาบดีนั่งลงนั่งลงนั่งลงอ่ะคาบไว้นะคาบไว้นะ คาบไว้นะไม่มีของไม่มีขนมขอได้ไหมขอ อ่ะมีทุเรียน มีทุเรียนแลกกันแลกกัน แลกกัน แลกเปล่าแลกเปล่าแลกเปล่า ฮะทุเรียนเนี่ยเอา ทุเรียนเอา แลกกับลูกบอลได้ ใช่ไหม ใช่ไหม อ่ะนี่ทุเรียนนี่ลูกบอล นี่ทุเรียนเอาอันไหน โอ้ยมานี่นั่งกินดีๆ ป้าตุ๊กส่งมาให้ ทุเรียนก็อยากกินลูกบอลก็อยากได้ เฮ้ย งับเดี๋ยวเถอะนะ พลทหารรอพลทหารรอพลทหารรอ พลทหาร นับหนึ่ง นับสองนับสามกินได้ อ่ะสิเอาบอลเอาบอลป่ะเอาบอลป่ะบอลนี่เอาป่ะ เอาป่ะบอลนี่เอาป่ะ เอาบอลไม่เอาเหรอ เอาทุเรียนอย่างเดียวใช่ไหม หล่นแล้วนะอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาไหมวะเอาไหมบอลก็อยากได้ทุเรียนก็อยากกิน เฮ้ยเฮ้ยเอาไงตกลงเอาอะไรเอาทุเรียน เอาทุเรียนใช่ไหมนั่งลงนั่งลง พอแล้วเดี๋ยวแบ่งให้พี่เหมียวบ้าง ดูครับดูมีตัวหนึ่งโผล่มานี่อึ๊บ พอแล้ว บอลไปบอลละ